เขมรเดือดวอย UNESCO เป็นองค์กรที่ไร้ความสามารถ นอกจากจะไปช่วยห้ามไทยแล้วยังเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ตอนที่ไทยบอมใส่ปราสาทจนพังยับ ล่าสุดเขมรเตรียมยื่นเอกสารให้ UNESCO บังคับให้ไทยจ่ายค่าซ่อมปราสาททั้งหมด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch Studio ครับ หลังจากที่เขมรรู้ว่าตนเองสู้ไทยไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ก็จะเห็นว่าเขมรเนี่ยมีความพยายามนะครับที่จะดึงองค์กรระหว่างประเทศรวมถึงประเทศต่างๆเข้ามาเป็นแนวร่วม ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา จีน ฝรั่งเศส อินเดียนะครับ และยังรวมไปถึงองค์กร UNESCO โดยเฉพาะ UNESCO นะครับที่ชาวเขมรเนี่ยเขาไม่ค่อยจะพอใจกัน เนื่องจากว่าในช่วงที่เขมรนะครับมีการปะทะกับไทยทำให้ตัวปราสาทพระวิหาร ปราสาทตาควายนะครับได้รับความเสียหาย แต่ว่าทาง UNESCO กลับมีท่าทีที่เฉยเมยนะครับ ซึ่งตรงนี้บางที UNESCO อาจจะรู้ว่าเขมรเนี่ยใช้ปราสาทนะครับเป็นบังเกอร์ ไทยก็เลยจัดหนัก และยังมีอีกเรื่องนะครับที่ทำให้เขมรไม่ค่อยพอใจ เนื่องจากว่าทั้งเพจของ UNESCO มีการโพสต์เตือนให้ระวังมิจฉาชีพ อ้างว่ามาจาก UNESCO นะครับแม้ว่าทาง UNESCO จะไม่ได้เอ่ยชื่อประเทศไหนก็ตาม แต่ว่าเขมรบางคนนะครับกลับมีท่าทีที่ร้อนตัวออกมาโวยวาย แต่ว่าอย่างไรก็ตามทางกระทรวงวัฒนธรรมของเขมรตอนนี้ก็มีการเตรียมที่จะยื่นเรื่องต่อองค์กร UNESCO เพื่อให้ทาง UNESCO นะครับออกมากดดันไทยเราให้รับผิดชอบค่าชดเชยความเสียหายต่างๆนะครับที่เกิดจากสงคราม ที่ทำให้ตัวปราสาทได้รับความเสียหายนะครับซึ่งจริงๆในเรื่องของค่าชดเชยความเสียหายจากสงครามนี่จริงๆแล้วนะครับต้องเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้สงครามถึงจะเป็นฝ่ายที่ต้องจ่ายค่าชดใช้ให้กับฝ่ายชนะนะครับไม่ว่าจะเป็นของมีค่าไปจนถึงดินแดนบางส่วนแต่ว่าในกรณีของไทยกับเขมรความขัดแย้งตรงนี้ประเทศไทยเรานะครับไม่ได้เป็นฝ่ายพ่ายแพ้เพราะฉะนั้นการที่เขมรจะให้ไทยเราจ่ายค่าชดเชยความเสียหายต่างๆจึงเป็นไปไม่ได้ แล้วกับเรื่องราวต่างๆระหว่างเขมรกับ UNESCO นะครับความคิดเห็นของชาวเขมรจะเป็นไปในทิศทางใดบ้างเรามาฟังพร้อมกันเลยครับ สำหรับในช่วงแรกจะเป็นความคิดเห็นของชาวเขมรที่กล่าวเอาไว้นะครับว่าช่างเป็นองค์กรที่ไร้ประโยชน์บนโลกใบนี้ที่จริงแล้ว UNESCO ควรออกข้อเรียกร้องให้ไทยต้องซ่อมแซมตัวปราสาทเราไปถึงโครงสร้างพื้นฐานที่ถูกทำลายไปให้กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม ชาวเขมรคนต่อมาก็ออกมาโวยวายที่ปราสาทนะครับได้รับความเสียหายจากการปะทะกับไทยว่าพังหมดแล้วโอ้พระเจ้านี่คือปราสาทที่ฉันเคยไปเยี่ยมชมแล้วแบบนี้ใครจะเป็นคนรับผิดชอบต่อมาเลยครับคนนี้ก็ออกมาประชดประชันทาง UNESCO ที่ดูเหมือนจะเมินเฉยนะครับเขาบอกว่าเฮ้ UNESCO คุณเนี่ยต้องการป๊อปคอร์นเพิ่มไหม ประมาณว่าเอาแต่นั่งกินป๊อปคอร์นดูไทยกับเขมรรบกันนะครับ มาที่ความคิดเห็นของชาวเขมรคนต่อมาเลยนะครับกล่าวไว้ว่าถ้าหากว่าเราอ่อนแอเนี่ยไทยก็จะรังแกเราในขณะที่ประเทศอื่นๆได้แต่ยืนดูอยู่เฉยๆเพราะว่ากลัวเสียผลประโยชน์หรือไม่ก็รอรับผลประโยชน์เขมรจะจดจำไว้ว่าประเทศใดบ้างที่จะให้ความช่วยเหลือพวกเราก่อน ต่อมาก็กล่าวถึงองค์กร unesco ว่าองค์กร unesco เนี่ยโปรดเปิดหูเปิดตาดูบ้างวัดของบรรพบุรุษของพวกเรากำลังตกอยู่ในอันตรายวัดเหล่านี้กำลังต้องการการปกป้องด้วยความเคารพจากพวกเราทุกคน ต่อมาก็กล่าววิพากษ์วิจารณ์ทาง unesco นะครับว่า unesco กำลังหลับอยู่หรืออย่างไรหรือว่า unesco เป็นได้แค่บ้านสำหรับดื่มกินและจัดปาร์ตี้เท่านั้นตาของพวกคุณเนี่ยคงจะมืดบอดไปหมดแล้วใช่ไหม มาที่มุมมองของชาวเขมรคนต่อมานะครับก็กลายเป็นว่าไม่เห็นว่าจะมีใครที่กล้าออกมาหยุดไทยแบบจริงๆจังๆบ้างเลยนี่ถ้าหากว่าเราเข้มแข็งก็คงจะไม่จำเป็นต้องพึ่งพาคนอื่นอันนี้เรื่องจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความคิดเห็นต่อมาก็กล่าวประชดประชันทาง unesco นะครับว่าที่ unesco เงียบเป็นเพราะว่าหนึ่งในสำนักงานใหญ่ของพวกเขาตั้งอยู่ที่เมืองไทย มุมมองต่อมาก็ยังคงกล่าววิพากษ์วิจารณ์ทาง unesco นะครับว่าถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าตัวเองไร้ประโยชน์ก็ขอให้นึกถึง unesco เพราะว่า unesco เป็นองค์กรที่ไร้ประโยชน์ยิ่งกว่าคุณเสียอีก มาที่อีกหนึ่งมุมมองนะครับกล่าวไว้ว่าองค์กรเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีเท่านั้นพวกเขาไม่สนใจเลยว่ามนุษยชาติจะตุยไปมากแค่ไหน ในขณะที่ชาวเขมรคนต่อมาก็ออกมาตำหนิทาง unesco นะครับหลังจากที่ทาง unesco ออกมาโพสต์แจ้งเตือนให้ระวังกลุ่มมิจฉาชีพที่ออกมาแอบอ้างว่าเป็นองค์กร unesco ไปขอเรี่ยไรบริจาคแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าทาง unesco จะไม่ได้เอ่ยชื่อประเทศแต่ว่าความคิดเห็นของชาวเขมรคนนี้ก็เหมือนกับว่าร้อนตัวนะครับบอกว่า unesco เนี่ยไม่ควรแสดงพฤติกรรมหยาบคายโดยการใส่ร้ายกัมพูชาจนทำให้คนทั่วโลกมองว่าพวกคุณไม่เป็นมืออาชีพ ต่อมาก็กล่าวไว้ว่า unesco คือองค์กรที่ไร้ประสิทธิภาพที่สุดไม่แปลกใจเลยที่ประธานาธิบดีสหรัฐไม่อยากมีส่วนร่วมกับ unesco อีกต่อไป ชาวเขมรคนต่อมานะครับกล่าวไว้ว่าผมมาจากกัมพูชาประเทศของผมเล็กนิดเดียวแต่ว่าเราไม่เคยคิดว่าเราต้องการสงครามเราต้องการสันติภาพการได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาในครอบครัวเราต้องการสันติภาพอย่างแท้จริง ต่อมานะครับคนนี้ก็อดครวญว่าฉันเสียใจในความทุกข์ยากของชาวกัมพูชาที่ไทยเป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงในสงครามครั้งที่สองนี้ unesco ควรให้ความช่วยเหลือกัมพูชาอย่างเร่งด่วนด้วย มาที่อีกหนึ่งมุมมองนะครับก็กล่าวไปว่าพวกเสียมเนี่ยใส่ร้ายเขมรได้อย่างไรทั้งทั้งที่ไทยลาวเวียดนามและเมียนมาต่างก็มีพวกมิจฉาชีพด้วยกันทั้งนั้น ต่อมาก็กล่าววิพากษ์วิจารณ์ทาง UNESCO นะครับว่า UNESCO ถือว่าเป็นองค์กรที่ไร้ประโยชน์ที่สุดในโลก ปราสาทพระวิหารถูกทำลายจนราบเรียบ โดยกองทัพสยาม ทุกคนก็รู้เรื่องนี้ดี แต่ว่าทำไม UNESCO ถึงได้ยังคงนิ่งเฉยอยู่ เอาละครับ เดี๋ยวคราวนี้เราลองขยับไปดูความคิดเห็นบางส่วนของนานาชาติกันบ้างนะครับ กับกรณีที่ทาง UNESCO ออกมาแจ้งเตือนนะครับว่าให้ระวังกลุ่มมิจฉาชีพแอบอ้างว่าเป็นองค์กร UNESCO ไปขอเรียรายเงิน โดยที่ความคิดเห็นแรกก็กล่าวไว้ว่าทั่วโลกเนี่ยต่างก็สนับสนุนไทยในการจัดการเครือข่ายมิจฉาชีพที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกและตอนนี้มีหลายประเทศที่บอกว่าการโทรหลอกลวงที่พุ่งเป้าไปที่ประชาชนของตนได้หายไปอย่างมีนัยยะสำคัญ ต่อมาเลยครับบอกว่าจำนวนศูนย์หลอกลวงที่ผุดขึ้นตามแนวชายแดนในกัมพูชานั้นเยอะมาก เดี๋ยวนี้พวกมันสามารถปลอมตัวเป็นใครก็ได้ ขอบคุณ UNESCO ที่แจ้งเตือนเรื่องแก๊งมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อองค์กร แล้วจากความคิดเห็นของชาวต่างชาติตรงนี้นะครับ ก็มีชาวเขมรอีกคนที่เข้ามากล่าวตอบโต้นะครับว่ามีคนไทยจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในปอยเปตที่ทำงานเป็นมิจฉาชีพหลอกลวงไปทั่ว จงพาคนไทยกลับไปเถอะ จะได้ไม่มีมิจฉาชีพอีกต่อไป อย่าได้บ้าให้มากกว่านี้เลย ต่อมาก็กล่าวถึงกัมพูชานะครับว่ากัมพูชาคือศูนย์กลางของนักต้มตุ๋นระดับโลก ทุกคนรู้แต่ว่าคนเขมรเนี่ยกลับไม่เคยรู้เลย ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะให้สแคมโบเดียเนี่ยออกมาประท้วงด้วยการพูดว่า Don't ยู เอ็น to me ต่อมาก็กล่าวชื่นชมทางกองทัพไทยนะครับว่ากองทัพไทยไม่เพียงแต่เป็นวีรบุรุษที่ปกป้องประเทศเท่านั้นแต่ว่าพวกเขายังปกป้องผู้คนทั่วโลกด้วยการหยุดยั้งพวกมิจฉาชีพ นั่นจึงส่งผลให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั่วโลกตอนนี้ได้เงียบเชียบผิดปกติ แล้วด้วยความที่มีชาวเขมรบางส่วนที่ออกมาร้อนตัวนะครับ ก็เลยทำให้ความคิดเห็นต่อมาในกล่าวว่าเฮ้ยเพจองค์กร UNESCO เนี่ยแค่แจ้งให้ระวังการหลอกลวงที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่จาก UNESCO เท่านั้นแต่ว่าเพจก็ไม่ได้ระบุชื่อประเทศใดประเทศหนึ่งเลยนะ ลองถามคนเกาหลี คนจีน คนญี่ปุ่น และคนเวียดนามดูซิว่าใครคือพวกมิจฉาชีพ ผมเชื่อว่าพวกเขาจะให้คำตอบเหมือนกันว่ากัมพูชาเป็นศูนย์กลางของพวกมิจฉาชีพจริงๆ ต่อมาครับกล่าวเพิ่มเติมว่าองค์กร UNESCO เนี่ยยังไม่ได้ประกาศชื่อประเทศไหนเลยนะ แต่ว่าเราจะสามารถเห็นได้ว่ามีประเทศหนึ่งที่แสดงท่าทีที่ร้อนตัว ต่อมามาให้ข้อมูลนะครับว่านับตั้งแต่กัมพูชาเริ่มความขัดแย้งกับไทย ก็ไม่มีมิจฉาชีพที่โทรมาหาฉันอีกเลย ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้พวกเขามักโทรมาเกือบทุกวัน ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่าผมมั่นใจว่าในช่วงที่ประเทศไทยทำสงครามกับกัมพูชา ปัญหาการหลอกลวงจะลดลงอย่างมาก เอาละครับและทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนของชาวเขมรรวมถึงนานาชาตินะครับที่พูดถึงองค์กร UNESCO ที่ออกมาประกาศให้ระวังนะครับกลุ่มมิจฉาชีพแอบอ้างเพื่อไปเรียรายเงินรวมไปถึงชาวเขมรนะครับที่ออกมาโวยวายพยายามยื่นเอกสารนะครับขอให้ทาง UNESCO เนี่ยสั่งให้ประเทศไทยชดเชยค่าเสียหายที่มีต่อตัวปราสาทต่างๆที่ทั้งหมดทั้งมวลผมได้หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับแล้วก็เช่นเดิมนะครับเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้มีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองต่อเรื่องราวเหล่านี้ไปในทิศทางไหนก็สามารถแสดงความคิดเห็นนะครับแลกเปลี่ยนกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ